สวัสดีครับ มีข่าวดีล่าสุดนะครับสำหรับคนถือบัตรคนจนนะครับ กระทรวงการคลัง เยียวยามาตรการที่3นะครับเน้นกลุ่มเกษตรกรและคนที่ตกหล่นจากการลงทะเบียนรับเงิน 5,000 บาทนะครับ กระทรวงการคลังนะครับ ตอนนี้กำลังเล็งที่จะเยียวยานะครับ มาตรการ การช่วยเหลือนะครับ มาตรการที่3เน้นกลุ่มของผู้เป็นเกษตรกรนะครับ และคนที่ตกหล่นนะครับ จากการลงทะเบียนเราไม่ทิ้งกันนะครับ โดยใช้พรก.เงินกู้วงเงิน 1.9 ล้านล้านบาท เพื่ออุดช่องโหว่นะครับที่เกิดขึ้น จากสถานการณ์การแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด -19 นะครับที่ส่งผลกระทบกับระบบเศรษฐกิจนะครับ ซึ่งหนึ่งในมาตรการการเยียวยาประชาชนที่รับผลกระทบจาก เชื้อไวรัสโควิด -19 นะครับ ระยะที่ 2 คือการเปิดให้ลงทะเบียนผ่าน www.raomaithingan.com เพื่อรับเงินเยียวยา 5,000 บาท ต่อคนให้กับผู้ที่เข้าเกณฑ์นะครับ ซึ่งต่อมาครม.มีมติเห็นชอบออกมาตรการการเยียวยาระยะที่ 3 คือการออกพรก. 3 นะครับ ฉบับ อนุมัติวงเงิน 1.9 ล้านล้านบาท และล่าสุดนะครับ กรุงเทพธุรกิจเผยรายงานว่า คุณอุตตมะ สาวนายนรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังนะครับ ระบุถึงมาตรการการเยียวยาระยะที่ 3 ว่าพรก.ที่ออกเงินกู้ 1.9 ล้านล้านบาทนั้น จะครอบคลุมประชาชนมากขึ้นนะครับ โดยจะเข้าไปเยียวยากลุ่มคนว่างงานนะครับ ภาคเกษตรกรและสาธารณสุข ส่วนเหตุที่ต้องมีการกู้เงินนั้น เพราะรัฐบาลใช้งบที่มีอยู่นะครับในการสู้กับโควิด -19 โดยเฉพาะงบกลางก็ใช้ไปเยอะนะครับ แต่ไม่เพียงพอนะครับ จึงต้องเกิดการกู้เพิ่มนะครับ สำหรับงบประมาณที่คณะรัฐมนตรีนะครับอนุมัติ 1.9 ล้านล้านบาทนั้น แบ่งเป็น 2 ก้อนคือ ก้อนแรกนะครับ ใช้ดูแลประชาชน ที่ได้รับผลกระทบ เป็นวงเงินทั้งสิ้นนะครับ 600,000 ล้านบาท เพื่ออุดช่องโหว่นะครับ ส่วนหนึ่งเป็นการเข้าไปดูแลอาชีพอิสระ ก้อนที่2นะครับจะเป็นการเยียวยาเกษตรกร เนื่องจากเกษตรกรเป็นกลุ่มใหญ่ของเศรษฐกิจที่ได้รับผลกระทบในครั้งนี้นะครับ ยังมีกลุ่มที่เป็นสมาชิกของกลุ่มเกษตรกรที่เข้ามาเป็นแรงงานในโรงงานอุตสาหกรรม ประสบปัญหานะครับ ตกงานและกลับบ้าน รวมถึงราคาพืชผลนะครับ เริ่มตกต่ำโดยจะเป็น รายครัวเรือนนะครับ ราว 9 ล้านครัวเรือนนะครับ จะดูข้อมูลที่ขึ้นทะเบียนจากกระทรวงการเกษตรและสหกรณ์นะครับ และธกส.รูปแบบการเยียวยาน่าจะเป็นการเพิ่มสภาพคล่องนะครับ จัดเงินทุนให้ไปเพาะปลูกที่รับผลกระทบจากสถานการณ์โรคระบาด สำหรับเยียวยากลุ่มอื่นๆมีดังนี้นะครับ ส่วนกลุ่มธุรกิจท่องเที่ยวโรงแรมที่ต้องปิดกิจการเองนั้นทางกระทรวงแรงงานจะเข้าไปดูว่าทำอะไรได้บ้างนะครับ ด้านมนุษย์เงินเดือนที่ถูกลดรายได้ถ้าอยู่ในระบบประกันสังคมก็จะเข้าไป ตามเกณฑ์ประกันสังคมนะครับ ด้านอาชีพอิสระนะครับกระทรวงการคลังดูแลอยู่แล้วนะครับและมีอีกกลุ่มที่จ่ายเงินเข้าประกันสังคมเองก็รับเงิน 5,000 บาททางนี้นะครับ และสุดท้ายนะครับคนที่มีบัตรคนจนนะครับยังได้รับสิทธิ์ต่อไปนะครับแต่หากได้รับผลกระทบจากโควิด -19 ก็ยังรับสิทธิ์เยียวยา 5,000 บาทด้วยนะครับ กระทรวงการคลังนะครับเอาจริงแล้วนะครับสั่งตรวจคนโพสต์ป่วนรับเงิน 5,000 บาทพร้อมส่งให้ DES นะครับเอาผิดตามกฎหมาย นายลวรณแสงสนิทผู้อำนวยการสำนักงานเศรษฐกิจการคลังหรือสสค.นะครับในฐานะโฆษกกระทรวงการคลังเปิดเผยว่า เป็นวันแรกนะครับที่กระทรวงการคลังทยอยโอนเงินเยียวยา 5,000 บาทให้กับประชาชนที่ผ่านเกณฑ์การลงทะเบียนเราไม่ทิ้งกัน .com นะครับ พบว่ามีผู้โพสต์ข้อความนะครับในเชิงได้รับเงินแต่ไม่ใช่เป็นผู้ได้รับผลกระทบตัวจริงนะครับ รวมทั้งมีผู้ที่แอบอ้างโพสต์ข้อความว่าได้รับเงินแต่ไม่ได้รับเงินจริงขณะนี้กระทรวงการคลังได้ให้ทีมกฎหมายนะครับดูแลเรื่องนี้โดยเฉพาะนะครับ รวบรวมข้อความที่มีผู้โพสต์ในลักษณะดังกล่าวเพื่อนำไปส่งให้นะครับกระทรวงดิจิทัลเพื่อเศรษฐกิจและสังคมหรือ DES พิจารณาดำเนินการตามกฎหมายซึ่งขณะนี้ได้ส่งข้อมูลนะครับไปแล้ว1รายนะครับ นอกจากนี้นะครับหลังจากที่มีการโอนเงินเข้าบัญชีผู้ผ่านเกณฑ์แล้วนะครับกระทรวงการคลังจะมีขั้นตอนการตรวจสอบ หลังรับเงินอย่างละเอียดอีกครั้งหรือเรียกว่า post audit นะครับ ซึ่งหากพบว่าไม่เข้าเกณฑ์นะครับผู้ที่ได้รับเงินจะต้องส่งคืนเงินภายใน 90 วันและจะระงับสิทธิ์ในการโอนเงินในบัญชี นะครับในเดือนต่อไปนะครับซึ่งหากไม่คืนจะว่ากันตามกฎหมายต่อไปโดย ก่อนลงทะเบียนบนเว็บไซต์ www. เราไม่ทิ้งกันได้ระบุรายละเอียดข้อตกลงยินยอมชัดเจนนะครับตามข้อ 2.5 และ 2.6 ดังนี้ 2.5 ข้าพเจ้าได้อ่านรับทราบและตกลงยินยอมปฏิบัติตามหลักเกณฑ์และเงื่อนไขของมาตรการหากข้าพเจ้าไม่ปฏิบัติตามหลักเกณฑ์และเงื่อนไขของมาตรการข้าพเจ้ายินยอมให้กระทรวงการคลังหรือผู้จัด ทำระบบ ให้กระทรวงการคลังสั่งระงับ การจ่ายเงิน ชดเชยตามมาตรการและตรวจสอบการ การกระทำดังกล่าวหากตรวจสอบแล้วพบว่าข้าพเจ้า กระทำผิด หลักเกณฑ์และเงื่อนไข ของมาตรการจริง ให้กระทรวงการคลังหรือผู้จัดระบบให้กระทรวงการคลังระงับสิทธิ์ในการได้รับเงินชดเชยตามมาตรการและข้าพเจ้าจะเป็นผู้รับผิดชอบ จ่ายเงินชดเชยที่ได้รับ ไปคืนให้กับรัฐ นะครับภายใน 90 วันนับตั้งแต่ได้รับแจ้งการระงับสิทธิดังกล่าว ตามวิธีการที่กระทรวงการคลังหรือผู้จัดทำระบบให้กระทรวงการคลังกำหนดทั้งนี้ให้การตัดสินของกระทรวงการคลังถือเป็นที่สิ้นสุด 2.6 ในกรณีที่รัฐได้ดำเนินการตามข้อ 2.5 แล้วรัฐอาจใช้สิทธิ์ในการที่จะดำเนินคดีทางแพ่งหรือทางอาญาต่อไปมีข่าวล่าสุดนะครับสำหรับการแจกเงิน 5,000 บาท 11 เมษายนนี้รู้ใครได้ใครอด 5,000 บาทลงทะเบียน 24.8 ล้านคนแล้วตอนนี้ผ่านแค่ 1.6 ล้านคน กระทรวงการคลังนะครับเปิดเผยแล้วนะครับว่าวันที่ 11 เมษายนนะครับจะรู้ได้เลยนะครับว่าใครอดรับเงินเยียวยา 5,000 บาทสู้โควิด -19 นะครับรอเช็ค SMS ได้เลยนะครับเปิดยอดผู้ลงทะเบียนล่าสุด 24.8 ล้านคนนะครับแต่ตอนนี้มีผู้ที่ผ่านแค่ 1.6 ล้านคนเท่านั้นนะครับ นายลวรณแสงสนิทผู้อำนวยการสำนักงานเศรษฐกิจการคลังนะครับหรือสสค.ได้เปิดเผยว่าทางกระทรวงการคลังคาดนะครับว่าจะคัดกรองผู้ที่มาลงทะเบียนเพื่อรับเงินเยียวยา 5,000 บาท ต่อเดือนผ่าน www.เราไม่ทิ้งกัน.com นะครับที่ ลงทะเบียนล่าสุด 24.8 ล้านคนนะครับ แล้วเสร็จทั้งหมดภายในวันที่ 12 เมษายน 2563 โดยตอนนี้นะครับมีผู้ผ่านการ คัดเลือกนะครับเข้าเกณฑ์นะครับได้รับเงินเยียวยา 1.68 ล้านคนนะครับในกลุ่มนี้จะเร่งทยอยโอนเงินช่วยเหลือตั้งแต่วันที่ 8 ถึงวันที่ 10 เมษายนนี้และตั้งแต่สัปดาห์หน้านะครับจะทยอยโอนเงินให้กับผู้ที่ผ่านเกณฑ์ทุกวัน ส่วนผู้ที่ไม่ผ่านเกณฑ์นะครับและกลุ่มที่ต้องการข้อมูลเพิ่มเติมจะส่ง SMS นะครับแจ้งในช่วงวันที่ 11-12 เมษายนนี้ครับ มีข่าวมาว่านะครับกระทรวงการคลังส่ง SMS นะครับแจ้งว่าใครไม่ผ่านได้บ้างนะครับซึ่งไม่เป็นความจริงนะครับจากการสอบถามธนาคารกรุงไทยชี้แจงแล้วว่าระบบจะเริ่มส่ง SMS นะครับแจ้งผลให้กับกลุ่มที่เป็นสีแดงคือไม่ได้เงินอย่างแน่นอนนะครับ กับกลุ่มที่เป็นสีเทาคือ ต้องส่งข้อมูลเพิ่มเติมในช่วงวัน เสาร์อาทิตย์นี้นะครับส่วนผู้ที่ได้รับเงินอย่างแน่นอนจะส่ง SMS ได้นะครับในช่วง 8-10 เมษายน นายลวรณยังกล่าวอีกว่านะครับระบบคัดกรองผู้ได้รับสิทธิ์นะครับไม่มีปัญหาสามารถคัดกรองผู้ที่ควรได้รับเงินช่วยเหลือจริงนะครับแต่ขอให้เข้าใจว่าเนื่องจากระยะเวลาในการเตรียมมาตรการมีน้อยนะครับทำให้ไม่สามารถวางระบบตรวจสอบอย่างเข้มงวดได้เพราะจะใช้เวลามากทำให้คนได้รับเงินเยียวยาล่าช้าแต่ในกลุ่ม ที่ได้รับเงินไปแล้วนะครับกระทรวงการคลังมีระบบการตรวจทานซ้ำว่าอยู่ในเกณฑ์ได้รับเงินช่วยเหลือถูกต้องหรือไม่ถ้าไม่นะครับต้องคืนเงินภายใน 90 วันซึ่งกรณีที่เป็นที่วิพากษ์วิจารณ์ในโลกโซเชียลนะครับ ทีมกระทรวงการคลังจะเก็บข้อมูลไปดูทั้งหมด ยืนยันว่านะครับกลุ่มแรกที่ได้รับเงินเยียวยานะครับ เยอะที่สุดคือกลุ่มอาชีพรับจ้างทั่วไปและค้าขายซึ่งมีสัดส่วนสูงสุดนะครับ ไม่ได้เน้นจ่ายเป็นกลุ่มที่ เป็นข่าวออกก่อนหน้านี้คือ 4 กลุ่มคือผู้ค้าสลากมอเตอร์ไซค์รับจ้างแท็กซี่และมัคคุเทศก์เป็นการเฉพาะอย่างใดนะครับ นายลวรณกล่าวอีกว่านะครับการโอนเงินในกลุ่มที่ไม่มีปัญหานะครับจะส่ง SMS แจ้งและทยอยโอนเงินเข้าบัญชีตามปกติในรายที่มีปัญหานะครับเลขบัญชีไม่ตรงจะมีปุ่ม หน้าเว็บไซต์ให้แก้ไขเลขบัญชีนะครับเพื่อให้โอนเงินเข้าได้ส่วนกลุ่มที่ไม่ผ่านเกณฑ์อย่างแน่นอนนะครับจะมี SMS แจ้งไปนะครับและไม่สามารถทำอะไรได้แล้วนะครับเพราะผิดหลักการหลักเกณฑ์มาตรการเช่น อายุไม่ถึง 18 ปี กลุ่มแม่บ้านที่ไม่ได้ประกอบอาชีพข้าราชการบำนาญเกษตรกรนักเรียนนักศึกษากลุ่มค้าขายออนไลน์เป็นต้นส่วนกลุ่มที่ต้องขอข้อมูลเพิ่มเติมก็จะให้กรอกเอกสารออนไลน์นะครับชี้แจงข้อมูลให้ ในประเด็นที่มีการสอบถาม นายลวรณกล่าวอีกว่าเบื้องต้นนะครับการจ่ายเงินช่วยเหลือ 5,000 บาทจะคงไว้ที่ 3 เดือนก่อนส่วนที่จะขยายไป 6 เดือนจะพิจารณาตามความจำเป็นของสถานการณ์เนื่องจากพรก.กู้เงิน 1 ล้านล้านบาทในส่วนใช้เยียวยา 600,000 ล้านบาท กำหนดให้กระทรวงการคลังต้องมีการเสนอโครงการเข้า คณะกรรมการการกลั่นกรองก่อนนะครับและเสนอความเป็นไปได้นะครับ ความเป็นให้กับคณะรัฐมนตรีเพื่อพิจารณาอีกครั้งหนึ่งซึ่งสถานการณ์โควิดอาจจะสิ้นสุดเร็วหรือช้ากว่าที่คาดไว้ไม่มีใครรู้ครับ